ดวงของชาวราศีมิถุนนะคะ มิถุนคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะคะ ถึง ยี่สิบ มิถุนาเป็นโหราศาสตร์สากลนะ ตั้งแต่เดือน เอ่อ เข้ามิถุนาเนี่ย ดาวศุกร์ยังไปอยู่ในเรือนที่ สิบสอง แต่ก็ถามว่ามันยังทำมุมดีอะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะเจอความรัก แบบเหมือนไปมีลักษณะแอบชอบใครอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าได้ความรัก หรือมีโชคลาภอะไรแบบลับๆก็ได้นะ เออ ของชาวราศีมิถุนนะคะ คราวนี้ ดาว พุธนะคะ ที่เป็นดาวประจำตัวของคุณตอนนี้ เอ่อ ไปอยู่ในเรือนของเกี่ยวกับด้าน ด้านสังคม คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบอยากเดินทางเนาะ เออ แล้วก็มีความรู้สึกใจร้อน รีบร้อนเกี่ยวกับด้านทำอะไรพวกเนี้ย หรือว่ามันอาจจะแบบเป็นความมีอีโก้ของตัวเองนะ เนื่องจากดาวพุธไปอยู่ในราศีธาตุไฟ มันจะมีความหงุดหงิด มันจะมีความรีบ คราวนี้ชาวช่วงนี้ของชาวราศีมิถุนนะ ดาวพฤหัสกับดาว ดาว เอ่อ ตอนช่วงต้นเดือนนะคะ ดาวพฤหัสกับดาวพุธอยู่ในเรือนการเงิน คิดทำอะไรก็มีโอกาสได้เงินได้ทองอยู่นะ แต่ก็ ถ้าคาดหวังในส่วนของเรื่องการงานอ่ะ อืม เราคิดทำอะไรมันดูติดขัดอยู่นะคะ ยังดูติดขัดอยู่ ขอให้พ้นช่วงที่จะเป็น เลยวันที่ สิบเอ็ด มิถุนาเป็นต้นไป จะมีนิวมูนอยู่ในเรือน คู่ แล้วก็คนที่เราไปปฏิสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่เราอาจจะไปดีลไป ทำสัญญาอะไรกับใครแล้วเราจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ย พอเข้าประมาณสักกลางๆเดือนน่ะ ทั้งดาวศุกร์นะ แล้วก็ดาวจันทร์น่ะจะทำมุมที่ดีขึ้นนะคะ ก็ มันก็จะหมายถึง อะไรมันจะเหมือน เป็นไปได้อย่างดีมากขึ้น ขอให้รอสักประมาณช่วง ยี่สิบหก มิถุนาเป็นต้นไปนะ เพราะดาวอังคารที่เกี่ยวกับเรื่อง ความ มุทะลุการงานอะไรเงี้ย มันยังไม่ค่อยขยับเขยื้อน แต่พอประมาณสัก ยี่สิบ กว่า มันมีโอกาสด้านการงาน การคิดหวัง การตั้งใจทำอะไรเงี้ย อ่ะ เราอาจจะได้รับ connection จากเพื่อนๆ กลุ่มเพื่อนๆ อะไรเงี้ย หรือคนรู้จัก เออ ในวงสังคมของเรา มันจะทำให้ช่วยเหลือ ทำให้เรามีความสำเร็จ ทำงานก็ ประสบผลที่ดีมากขึ้น แล้วก็พฤหัสเนี่ย เริ่มเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินละนะคะ ก็มีโอกาสด้านช่องทางด้านการเงินอะไรใหม่ๆนะสำหรับชาวราศีมิถุน ช่วงต้นเดือน ช่วงก่อนวันเกิดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขอให้ทุกคนรอก่อน ให้พ้นวันเกิดก่อนแล้วกันนะคะ จะถ้าคิดทำอะไรก็ให้ระมัดระวังแล้วกัน เพราะว่ายูเรนัสที่ทำมุมไม่ดีกับดาวอังคารตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยมันมีโอกาสที่เราอาจจะทะเลาะกับเพื่อน หรือใช้เงินอะไรได้แบบปุบปับขับรถมีปัญหาอะไรเงี้ย ความร้อนลดความร้อนขึ้น ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าราศีมิถุนมีปัญหาเรื่องการงาน การเดินทาง การขับรถให้ระมัดระวังอยู่ ช่วงที่ดีของคุณน่าจะเป็นช่วงตั้งแต่ปลายปลายเดือนเป็นต้นไปนะคะ แต่ก็จะมีแว่วๆมาตั้งแต่ต้นเดือนละ ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ เรื่องเกี่ยวกับน้ำตาลตกนะ เออ ได้นะคะ